ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 9 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง การเสริมสร้างอุปนิสัยของพระองค์เข้าสู่วิญญาณของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 23 เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ พี่น้องคะ บางคนเข้าใจจุดประสงค์ของเราในการกล่าวยืนยันพระคำของพระเจ้าผิด ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณบอกพวกเขาว่า ฉันเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ พวกเขาคิดว่า เรากำลังพยายามทำให้คนบาปพูดราวกับว่าพวกเขาเป็นธรรมิกชน ไม่ เราไม่ได้กำลังทำการป่าวประกาศเช่นนั้น เพราะว่าเรากำลังพยายามเป็นสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ ไม่ เรากำลังกล่าวถึงความจริงฝ่ายวิญญาณ คำกล่าวสารภาพของเรามีพื้นฐานบนสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับเราแล้วในพระคำของพระองค์ พระองค์ตรัสสิ่งใดก็ตามที่พระองค์ตรัส เพื่อเราจะพูดอย่างเดียวกันอย่างเห็นด้วยกับพระองค์อย่างกล้าหาญ นี่เป็นกฎฝ่ายวิญญาณ ฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 5-6 กล่าวว่า เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่า จงเข้าใจว่าสิ่งนี้ทำงานอย่างไร นั่นคือพระคำของพระเจ้าเป็นวัตถุดิบของพระเจ้าสำหรับการสร้างพระองค์เอง และคุณลักษณะของพระองค์เข้าสู่วิญญาณของคุณ ประการแรก เราได้รับธรรมชาติของพระองค์ในการบังเกิดใหม่ แต่คุณยังคงมีอุปนิสัยของคุณ และด้วยเหตุนี้ บางคนจึงมึนงงว่าจะประนีประนอมความเป็นจริงของชีวิตแห่งการทรงสร้างใหม่ กับอุปนิสัยของพวกเขาอย่างไร แต่นั่นคือสาเหตุที่พระคัมภีร์บอกเราให้เปลี่ยนแปลงความคิดของเราใหม่ด้วยพระคำของพระเจ้า คุณใคร่ครวญพระคำ แต่ก่อนอื่นคุณต้องได้ยินพระคำ จากนั้นคุณยอมรับและรับรอง และกล่าวสารภาพพระคำ เมื่อคุณกล่าวสารภาพพระคำของพระเจ้า คุณสร้างอุปนิสัยของพระเจ้าในวิญญาณของคุณ เพื่อที่คุณจะได้คิดเหมือนพระองค์ พี่น้องคะ พระเจ้าประทานพระคำที่เป็นลายลักษณ์อักษรให้แก่เรา เพื่อให้เราคิด พระองค์ทรงรู้ว่า ถ้าคุณคิดถึงพระคำ คุณจะพูดพระคำ และถ้าคุณพูดถึงพระคำ คุณจะดำเนินตามพระคำ นั่นคือหลักการของอาณาจักร คุณเป็นสิ่งที่คุณพูด ดังนั้นจงกล่าวสารภาพพระคำของพระเจ้าต่อไป และสร้างอุปนิสัยของพระองค์ในวิญญาณของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ขอบพระคุณที่ประทานพระคำ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำหรับสร้างอุปนิสัยของพระองค์ เข้าสู่วิญญาณของข้าพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงแสดงให้ข้าพระองค์เห็น ทางไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ผ่านทางคำกล่าวสารภาพที่เต็มไปด้วยความเชื่อในพระคำ ข้าพระองค์ครอบครองในชัยชนะ อยู่เหนือด้านลบของชีวิต ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าได้ทรงประทานพระคำที่เป็นลายลักษณ์อักษรให้แก่เรา เพื่อให้เราคิด เพราะพระองค์ทรงรู้ว่า ถ้าคุณคิดถึงพระคำ คุณจะพูดถึงพระคำ และถ้าคุณพูดถึงพระคำ คุณก็จะดำเนินตามพระคำค่ะ เพราะคุณเป็นสิ่งที่คุณพูด ดังนั้นจงกล่าวสารภาพพระคำของพระเจ้าต่อไป และสร้างอุปนิสัยของพระองค์ในวิญญาณของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์